ครับบรรยากาศนะครับตลาด สัมมกร นะครับหลัง ห้างสัมมกรเพชรนะครับ เช้าวันอาทิตย์ขณะนี้เวลา อีก5 นาที 9 โมง นะครับที่ บรรยากาศ เงียบๆนะครับไม่คึกคืนเหมือนเมื่อก่อนนะครับบรรยากาศของตลาดสัมมกร ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับตรงนี้ รถจะติดมากเลยนะครับในรอบๆตลาด เวลานี้นะครับ9 โมงถึง 10 โมง แต่ช่วงนี้ก็ดูเงียบเหงา นะครับพ่อค้าแม่ค้า ก็ ขายของอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่คนน้อยลง เอาสวัสดีครับ ครับอยู่นี่แหละ ครับครับครับ ครับ ที่รปภ.นะครับเมื่อกี้ที่อยู่ในห้าง สัมมกรเพชร ทีมงานจิตอาสาคุณธรรมสวพ FM91 ทีมงานกระปุกบุญเรานะครับมา บอกบุญพี่น้องนะครับวันที่ 13 นี้ หลวงพ่อท่านจะมารับปัจจัยข้าวสารอาหารแห้งที่สวพ FM91 นะครับวันนี้เราก็มาบอกบุญ พี่น้องทางสัมมกรด้วยนะครับขอบคุณทางบริษัทสัมมกร ขอบคุณทางเจ้าของบริษัทนะครับรวมทั้งผู้จัดการ สัมมกรนะครับแล้วก็เราได้มาบอกบุญ งานอุปสมบท นะครับครั้งที่ 12 นะครับอุปสมบทหมู่เพื่อทูลเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล ครั้งที่ 12 ด้วยนะครับปีนี้ งาน จะจัดขึ้นวันที่ 9 ที่ 10 นะครับ เดือนกรกฎาคม นะครับก็ขอเชิญร่วมบุญร่วมกุศลนะครับกับทาง ทีมงานจิตอาสาเราได้นะครับ บวชให้ฟรีนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับทีมงาน จิตอาสารวมทั้ง วัดใหม่ชัยมงคลย่านซื่อนะครับที่เป็นสถานที่ อุปสมบท พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อลงกฎนะครับท่านก็เป็นเจ้าภาพ ฝ่ายสงฆ์ให้ทุกปีนะครับซึ่งปีนี้นะครับจะเป็นกรณีพิเศษ หลวงพ่อจะไปบรรยายธรรมนะครับที่วัดและก็
บางครั้ง
แล้วก็เทศสอนนาค
น้ำตาแตกแยก
นะครับ ทำขวัญนาคโดยทศพลหิมพานต์
คนเราบางครั้ง
นะครับนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะครับ
เริ่มต้นด้วยความรักความผูกพันที่ดี
วันนี้จะ
แต่ลงเอยก็จะต้องแตกแยก
ให้เกียรติไป ทำขวัญนาคนะครับ
เพราะการที่เราไม่รู้จัก
วันที่9นะครับทำขวัญนาค
ประนีประนอมออมชอมอารมณ์
วันนี้ทีมงานก็มาบอกบุญพี่น้อง
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยครับที่ได้ร่วม
อยู่ที่นี่นะครับ ก็ลุงแก้ว
เป็นเจ้าภาพ งานบรรพชาอุปสมบทหมู่ครั้งที่
นะครับแล้วก็พรนะครับ ขวัญชัย
12 ร่วมกับทีมงานกระปุกบุญจิตอาสาคุณธรรม เพื่อวัดพระบาทน้ำพุโดยมี
ก็บริเวณรอบๆนะครับที่
หลวงพ่ออลงกตหรือว่าพระ
รถที่จัดงานก็เป็นร้าน
อาจารย์อลงกตเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ก็ ขออนุโมทนาบุญนะครับก็ดูจะเงียบเหงาหน่อย
ที่จะจัดให้มีขึ้นในวันที่ 9 กรกฎาคม
นะครับ ปกติตลาดนี้จะคึกคักนะครับวันเสาร์อาทิตย์
พุทธศักราช 2565
ครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับผู้ใจบุญทุกท่านนะครับที่มาร่วมบุญกันโดยตลอด
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และ
ครับสาธุบุญครับ คุณผู้หญิงครับอนุโมทนาบุญครับ
อุทิศเป็นพระราชกุศล แด่ รัชกาลที่ 9 พ่อหลวงของเรานะครับ